นี่พี่น้อง มื้อนี้เฮาได้มะโกยมา เฮาว่าละเอ็ดกล้วยบวช กล้วยบวชชี มะโกยพอดีพี่น้องเอ้ย หน่วยก็มีใหญ่กะดอก ละเอ็ดกล้วยบวชชี ผ่ามะพร้าวก่อนได้บาดนี้ เฮ้ย จัดกันก่อน โอ้ มะพร้าวก็เป็นเงาะพอดีพี่น้อง กินจ่าวมาได้เลย เอาเถอะ ใส่หน้าเถอะจ้ะ ผ่ามะพร้าวกินจ่าวมันพร้อม นั่นแหละ เอ็ดกล้วยบวชชีพี่น้องเอ้ย มื้อนี้นะ ผ่ามะพร้าวกินจ่าวน้ำได้ นี่ไง โอ้ย สุดยอดเลย พอดี บวชเลย กล้วยบวชชี กล้วยบวชชี โบดโกยกิน เอ้ย เอาพอดี เป็นจ่าว เลย นี่พี่น้อง มะพร้าว พอดีเป็นจ่าว พอดีจ่าวคักเลย กินจ่าว เจาะกินจ่าว มะโกยเฮา แกะมะโกยบัดนี้พี่น้อง มะพร้าวเฮาก็ผ่าแล้วล่ะ ผ่าแล้ว แกะมะโกย โอ้ หน่วยนี้มันจะเละ แกะมะโกยวางไว้ก่อน พอดีเลยพี่น้อง โกยเฮา หน่วยพอดีโบดเป็นหน่วยเลย หน่วยน้อยๆ ไม่ใหญ่กะดอก กำลังคักนะ พอดีเลย แกะ น้ำตาล บาด น้ำตาล โอ้ หาน้ำตาลก่อนนะ แน่ บักหำ มึงเฮ็ดเพลินอะนะ โอ้ย เบิดแหละมะโกยพอนั้น เฮ็ดอย่างนี้ แน่ ระโบดมันก็มีระโบดระเบิดเพลินเลยปะละ โอ้ย เก่งบะลึง โอ้ ตายแล้ว ต้องโบดต้องเบิดมันแหละ เอากิน ลูกนั่นแหละ กิน เอา เอา ต้องโบดต้องเบิดมันแหละ เอากิน เอา เอา ไปหาน้ำตาลมา ยังไม่ทันได้นั้นซ้ำ มันก็แล้วแหละ ต้องโบด เอา กิน หมดเลยสองหวีซะ เอา โอ้ย บลาเอ้ยเนาะ เพราะว่าระโบดมะโกย มึงนี่ต้องกินโบด แต่มึงกินสดๆ แบบนี้แหละ กินโลด เก่งบะลึง เอาไปปุเสบัดนี้ ต้องโบดแหละ ไปนอนอยู่ ไป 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 มึงนี่เนาะ ไปหาน้ำตาลหน่อยเดียวโลบมา เบิด มะโกยพอนะ โอ้ย เบิดเลยพี่น้องเอ้ย มีแต่โบดซ้ำ <laughs> เรียบร้อย บุญหลงเอ็ด มะโกยสองหวี เก็บเรียบ ไอ้ย่าคนนี้ โว้ย นอ มีแต่โบดแหละ เบิ่ง หันหน้ามาดู นี่ขี้ขโมย ขี้ขโมยกิน ขี้ขโมยกินอันมะโกยนี่พี่น้องนี่เบิ่ง <laughs> เบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อ ขี้ขโมยกินมะโกยสองหวี เรียบร้อยเลยมันเอ็ด เฮามีแต่โบดซ้ำ